แล้ววันนี้นะคะเราก็จะเก็บบล็อกโคลี่ไปผัดผักกินนะคะ เพราะว่าตอนนี้บล็อกโคลี่โตแล้วใหญ่มากแล้วนี่นะคะ เราจะเก็บไปกันก็จะมีสอง สามต้นนะคะ ก็คือจับอย่างนี้นะคะ แล้วก็ตัดตรงโคนมัน อย่า เรียบร้อยนี่นะคะ นี่แล้วเราก็จะใส่กระมังไว้ แล้วก็อันนี้อีกต้นหนึ่งใช่ไหม อืม นี่นะคะ เดี๋ยวเราจะไปผัดผักกินกันเช้านี้ นี่นะคะ คือเรามาตัดกระหล่ำปีไป วันนี้เราก็จะมาตัดดอกกระหล่ำกัน นี่นะคะ ตัดเหมือนกับบรอกโคลีเลยนะ หาตอกันก่อน อยู่ไหนเนี่ย อยู่ไหนเนี่ย ใบมันเยอะมากๆเลยค่ะ โอเคเจอแล้ว นี่ นี่นะคะ ดอกกระหล่ำ ว้าว ก็คือเราจะเก็บไปสักสองหัวนะคะ น่าจะพอถึงมื้อกลางวันเลย เออ มีเออเลย นี่นะคะ ได้แล้วนะคะ ก็เดี๋ยวเราจะไปผัดผักกินกันกับบรอกโคลีนะคะ ก็จะกลายเป็นผัดผักบรอกโคลีดอกกระหล่ำนั่นเองนะคะ เป็นผักปลอดสารพิษนะคะ แค่เอาไปล้างน้ำแช่เกลือนิดหน่อยก็รับประทานได้เลยนะคะ
ตอนนี้เราก็ต้มเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะเอาขึ้นจากน้ำร้อนเลย อันนี้เป็นน้ำเย็นนะคะ เตรียมไว้แล้ว ผักจะได้กรอบๆนะคะ เวลาไปผัด นะคะ เป็นดอกกระหล่ำสีสันน่ารับประทานมากๆเลย เดี๋ยวเราจะเริ่มผัดกันเลยนะคะ เดี๋ยวเราใส่น้ำมันก่อนเนาะ ค่ะ ตอนนี้เราก็ใส่น้ำมันลงไปในกระทะแล้วนะคะ เดี๋ยวก็รอน้ำมันร้อนสักแป๊บหนึ่ง น่าจะได้แล้วควันขึ้นแล้วก็เดี๋ยวเราจะใส่กระเทียมลงไปเลยค่ะ อู้ นะคะ เราจะผัดให้มันหอมหอม หอมมากเลยกระเทียม อันนี้เป็นกระเทียมเม็ดเล็กนะคะ สับแล้วก็ทุบให้หอมๆ แล้วก็เราจะเอาหมูลงไปเลย เยี่ยม ซูซ่ามากเลย นี่นะคะอู้สีสันน่ารับประทาน โอเคค่ะ หลังจากนั้นเราก็จะเอาพระเอกของเรานะคะ ดอกกระหล่ำลงไปเลย นี่ ว้าว ซูซ่าซูซ่า แล้วก็ปรุงรสได้เลยนะคะ อันนี้เป็นน้ำมันหอยนะคะ แล้วก็ใส่ซีอิ๊วขาวค่ะ ประมาณนี้ แล้วก็สุดท้ายนะคะคือน้ำตาลนี่นะคะ น้ำตาลใส่ลงไปเลย โอเค นี่หอมมากๆเลยนะคะ น่ารับประทานมากๆเลย แล้วก็เบาไฟลงหน่อยนะคะไฟไฟแรงมาก อืมกลิ่นหอมมากๆเลยนะคะ อืม แล้วเราก็ ตอนนี้คือหมูน่ากินมากๆเลย ดอกกระหล่ำก็น่ากินนะคะ นี่ดูโดนแดดแล้วสีสวยมากเลยนะคะนี่ตอนนี้ผัดกะหล่ำของเราก็เสร็จแล้วนะคะ ผัดดอกกะหล่ำเสร็จแล้วก็ปิดไฟ เทใส่จานได้เลยนี่หน้าตาน่ารับประทานมากๆเลยนะคะ โอเค นี่ค่ะ ก็จะเป็นผัดดอกกะหล่ำนะคะ ฝีมือนันจังเอง อันนี้คือพืชผักสวนครัวนะคะ จากบ้านนันจัง ได้หนึ่งเมนูนะคะวันนี้ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ก็ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย